แน่ น้องณดานะฮะ
น้องนาดา
ไม่ใช่นี่นี่กิ๊กฮะนี่น้องณดาอยู่นั่น โธ่
ไม่ร้องเลยสักกระตื้นเจอเจอคนเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ร้องเนาะให้อุ้มหมดเลยด้วยอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย เออไอ้นี่เริ่มหย่านมเนี่ยอายุอะไหร
เออเออ
หนูจ๋า
เอ่อถึงแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนครับ
โอ้ให้
ให้นมถึงแปด
อ๋อกินนมแม่นะ
ทานนมแม่ถึง
เดือนทาน
กินนมแม่นะ
แปดเดือน
นมแม่ค่ะ
ครับ
ถึงแปดเดือนแต่ว่ากบ
อืม
แปดเดือนจ้าจ้า
โชคไม่ค่อยดีคือมีนมมีนมน้อยนมแม่น้อยก็เลยเป็นทานนมผสมมาตั้งแต่เริ่มต้นคือกินควบคู่กันมาค่ะ
ค่ะ อ๋อผสมกันไป
กินคู่กันไปก็ยังถือว่าดี
ค่ะแต่พอแปดเดือนก็คือหยุดนมแม่แล้วก็เป็นทานนมผสม
เอาไม่มีไม่กินแกงเลียงเพิ่มเขาบอก
โอ้ย
เออเขาบอกว่า
แกงเลียง
พี่นักกบทานทุกอย่างที่
แกงเลียง หัว
จริงป่ะ
คิดว่า
หัวปลีใช่ไหมคะ
มีแกงแกงเลียงหัวปลีทานทุกวันครับ
จริงจริง
เหรอ
ทุกมื้อ
ทุกวันทุกมื้อแล้วกินแบบเยอะๆค่ะ
พ่อไม่ช่วยพ่อไม่ช่วย
ช่วยอะไร
ช่วยทำอะไรเหรอคะ
ช่วยอะไรพี่
อะคะ
<laughs> ช่วยอะไร
ป๋าพูดให้เข้าใจหน่อยค่ะ
ปั๊มนม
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 อ๋อ
ช่วยปั๊มนม
เพราะว่าหนูต้องปั๊มทุกสามชั่วโมงไง
แล้วพ่อช่วยไหม
พ่อไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยหลับ
ทำไม
<laughs> หลับ
อุ้ยตายพอแต่งงานกันแล้วเป็นอย่างนี้
พ่อไม่ช่วย
พอแต่งใหม่ๆยังไม่ทันมีลูกก็จะปั๊มอย่างนี้ครับ
โอเคป่ะ
นี่คุยถึงน้องณดานิดนึงนะตอนนี้กำลังเป็นที่รักของทุกๆคนเลยใน
ครับ
ค่ะ
ครอบครัวนี่ก็ทุกคนก็หลงหมดว่างั้นนะ
หลงสิ
ค่ะ
มาเติมเต็มคำว่าครอบครัวของกบกับลูกต้องบอกว่าอย่างนั้นคนเราแต่งงานกันก็อยากจะมีลูกนะอยากดูว่า
ค่ะ ใช่ใช่
ผลผลิตของเราเนี่ยลูกเรานะ
หน้าตาเป็นยังไงเออ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นบอกคุณพ่อบรูคนี่ติดลูกมากเลย
มากค่ะ
ฮะ
ติดสุดๆติดจริงๆค่ะก็คือไปทำงานนี่จะต้องแบบโทรมาหาลูกคือไม่เคยโทรมาหากบนะคะแต่ว่า
ติดขนาดไหนคะ
เออ
ลูกเป็นยังไงลูกหลับหรือยังลูกทำอะไรอยู่
คือว่าเราจะรู้เวลาครับว่าเขาจะตื่นประมาณกี่โมงเขาณดาจะนอนกี่โมงกลางวันจะจะนอนกี่โมงเพราะฉะนั้นเราก็จะโทรไปหาเขาตอนที่
ฮะ เออ
เอ่อเราคาดว่าเขายังกำลังจะนอนหรือว่าตื่นแล้วก็โทรว่าลูกตื่นหรือยังขอได้ยินเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเออเออเออ
เห็นพี่บุ๊คบอกว่าต้องแบบก่อนออกจากบ้านทุกวันจะต้องหอมนะดา
ใช่ครับหอมทุกวันนะครับตั้งแต่เด็กอย่างผมตอนตอนอยู่ที่บ้านก็หอมคุณพ่อคุณแม่ก่อนไปทำงานอยู่แล้วก็ติดอยู่แล้วไม่พอมีลูกเราก็อยากจะหัดลูกว่าเออให้ให้ลูกเป็นอย่างที่เราทำกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือตอนเช้าไปทำงานนะดาจุ๊บพ่อหน่อยเขาจะหอม
ฮะ อ่าอ่าอ่าคือติดอยู่แล้ว จ้ะ อื ม อืม
อ๋อ
ตอนเย็นกลับมาหอมหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาจะซบอย่างเงี้ย
อืมอืม
อาโจ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆก็ทำพี่บุ๊คเนี่ยเขาทำตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันสองคนอยู่แล้วอะค่ะตั้ง
แล้วแม่ล่ะ อ๋อก็เลยจะถาม
อืม
ก่อนก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หอมพ่อหน่อยอย่างเงี้
ค่ะ
หอม
ยเหรอ
ไม่ส่วนใหญ่เขาเขามาหอมเขามาหอมเราสิ
หอมพี่บุ๊อ๋อ
เขาก็มาแบบจุ๊บ
ไอ้ ตายแล้วขนลุกขนลุกเหรอ
อะไร
ไอ้หอมพ่อหน่อยเอ้ย
อ่ะ ไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวต้อง
พ่อไปนั้นนะ
ต้องถามว่าพอมีน้องนาดาแล้วยังหอมกบเหมือนเดิมไหมล่ะ
ก็
เออ
จริงๆแล้วตอนเช้าก็ยังหอม
หอม ทำหน้าทำหน้า
ยังจุ๊บกันอยู่เหมือนเดิมมาจุ๊บแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมครับหอม ก็หอมสองคน
ท่าทางขี้งอนอยู่แล้วเราเนี่ยฮะ
เหมือนเดิมค่ะ
ธรรมชาติครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้อันนี้อันนี้เปลี่ยนยากครับพี่
อันนี้เป็นปกติ
ยังขี้อ้อนอยู่เหรอ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เขาก็ยังเป็นอยู่ครับ
พี่บุ๊คค่ะแล้วเวลาพี่บุ๊คไม่อยู่ไปต่างประเทศต่างจังหวัดเลยซื้อของฝากน้องตลอดเลยป่ะคะ
ตลอดเลยครับตอนนี้ถ้าไม่มีของต้องกบละเวลาซื้อของ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยพี่อ้อมเตรียมใจไว้เลยไม่มีเลยพี่อ้อม
ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย
จริงเหรอ
ไปประชุมเนี่ยจะดูแต่ของลูก
จริง
ซื้ออะไรให้ลูก
เสื้อผ้าครับส่วนมากเสื้อผ้า
มีอะไรให้นาดาบ้างคะ
เสื้อผ้าเหรอ
เสื้อผ้าส่วนมากเสื้อผ้าแต่แบบคือเราเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกเรา แต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปดูเสื้อผ้าตามร้านต่างๆว่าเออมีเสื้อผ้าเด็กก็จะ
เออ
ซื้อ
จะซื้อมาให้อะไรเงี้ย
ซื้อขนซื้อมา
ผมไปถามน้องกบก่อนไปว่าเออลูกใส่ไซส์อะไรตอนนี้น้องกบจะ
ฮะ อืม
ค่ะ
บอกเอาตอนนี้ให้ซื้อเนี่ยช่วงขวบครึ่งถึงสองขวบ
ขวบครึ่งสองขวบตอนนี้
เออ
ผมก็ไปที่ร้านเนี่ยเข้าไปอย่างร้านกุชชี่เข้าไปบอก
อืม
มีเสื้อเด็กสอ้งขวบมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อ่าอ่า
มีอะไรบ้างเอามาให้ดูแล้วก็ซื้อ
กวาด
ซึ่ง
ก็
เก็บแล้วเก็บไว้ไหมเก็บไว้ไหม
บางทีมันแพงเก็บค่ะเก็บไว้
เก็บฮะ
สำหรับกบถ้าชุดที่ใส่ไม่ได้ก็คือเก็บไว้เผื่อคนหน้าเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคน
อ่า
อ๋อ
หน้าเป็นผู้ชายก็จะเอาชุดนั้นแหละมาให้ใส่
ไม่เอาสิ
คือละ
ก็มันแพงแล้วมันก็แบบเพิ่งใส่ไปครั้งเดียวเองอย่างนี้
เฮ้ยเธอใส่กรอบไว้สิเธอใส่กรอบไว้
ฮะ
โอ๊ยเขามีเป็นสิบยี่สิบ
เก็บไว้ให้ลูกดู
โหเยอะมาก
ชุดเลยอ่ะ
มัน
ไม่
ครับเยอะ
เยอะ
ก็เลือก
มากเยอะ
อะ
เลือกคัดเฉพาะชุดที่แบบเด็ดเด็ดลูก
มาก
โอเค
นี่ลูกนี้ลูกชอบ
แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีชุดแพงมากก็ดูตอนเซลล์
ชุดหน้าคนแรก หนูนั่งนาน
นี่ลูกเขาตอนนี้น่ารักนะถือถือว่าถือว่าสมใจแล้วคุณคุณ
ขาป๋า
ค่ะ
บุ๊คเขาอยากได้ลูกสาวอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
รักเด็กผู้หญิงอยู่แล้วว่าอย่างนั้นก็ถือว่าสมใจไปแต่เห็นบอกว่าน้องนะน้องนาดานี่ก่อนคลอดนี่คุณบุ๊คบอกเครียดมากที่สุดในชีวิตเหรอ
จ้า เหรอ
ก็
ทำไมคะพี่
เกิดเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็ก็เครียดนะครับเพราะว่าเอ่อคุยกับคุณหมอมาแล้วมีความก็เราเราทราบ
ฮะ ฮะ
เอ่อเรื่องของน้องกบมีปัญหาเรื่องรก
อืม
แล้วก็น้องเนี่ยอาจจะไม่กลับหัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นห่วงเขาเท่านั้นเอง
รกเกาะต่ำ อ๋อ ค่ะ
รกเกาะต่ำนี่หมาย
รกเกาะต่ำ
ครับ
ถึงว่ารกนี่มันอยู่ในในตรงในมดลูกแหละมันต้องเกาะด้านบน
ข้างบน ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแต่นี้พอ
เกาะต่ำหมายว่าเกาะมาจาก
เลื่อนลงมาข้างล่าง
ปิดปากมดลูก
ใกล้
อ๋อ
อะค่ะ
กับปาก
ปิดเลยเหรอคะ
ใกล้
มดลูก
อ๋อเหรอ
กับปากปิดปากมดลูกปิดค่ะตอน
ปิดไหมคะ
ปิด
เริ่มต้นปิดแล้วก็มันค่อยๆขยับขึ้น
ขยับขึ้นมา
แต่ก็แต่ก็ไม่พ้น
แต่ก็ไม่ไม่พ้นฮะแล้ว
ไม่พ้น
อ๋อ
เห็นบอก
ก็เขาเขาเขาไม่เขาไม่กลับหัว
ค่ะถ้า
น้องไม่กลับหัว
ทีนี้ตอนเห็นบอกว่า
ต้อง
ด้วย
ตอนคลอดเนี่ยถึงวันคลอดเห็นบอกต้องมีการต้องเจาะเลือดเตรียมไว้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะก่อนคลอด
เพื่ออะไรฮะ
น้องกบเนี่ยเจาะเลือดตัวเองทิ้งไว้เผื่อว่าฉุกเฉินจำเป็นก็ต้องให้เลือด
อืม
ในกรณีที่ในกรณีที่เขาเรียกว่าเหมือนภาษาชาวบ้านเขาเรียกตกเลือด
ค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
อืม
คือในการผ่าตัดใน
ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จะเสียเลือดเยอะ
เสียเลือดเยอะ
จะเสียเลือดเยอะแล้วซึ่งการการที่จะให้เลือดของตัวเองกลับเข้าไปในร่างกายตัวเองมันดีกว่าที่จะไปเอาเอาเลือดคนอื่นมาเพราะฉะนั้นเราก็เลย
ง่ายที่สุด เลือดใครก็ไม่รู้มา
อ๋อ
ต้องเก็บเลือดไว้
เก็บเลือดตัวเองไว้
ส่วนใหญ่คนผ่าผ่าท้อง
เก็บเลือดตัวเองตอนท้องเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนส่วนใหญ่คนที่ผ่าท้องจะทำอย่างนี้ทุกคนก็คือต้องเก็บเลือดตัวเองไว้เผื่อ
ใช่ครับ
in case ว่าเกิดกรณีที่แบบฉุกเฉินจริงๆเราจะได้ไม่ต้องไปเอาเลือดคนอื่นมาให้ก็จะเป็นเลือดของเรา
อืม
ใช่
เข้ากันแน่นอน
เอง
เข้ากัน
ใช่คือ
เข้ากัน
แน่นอน
ถ้าถ้า
แน่นอน
ใช่
เพราะว่าเลือดเรามันมันไม่เป็นไรอยู่แล้วมันเหมือนบริจาคเลือดคือถ้าออกไปก็เดี๋ยวเขาก็ผลิตขึ้นมาใหม่แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ใช้ในวันที่ผ่าตัดคลอดจริงๆเรื่องนั้นก็ทิ้ง
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ทิ้งไป
ไปแค่นั้นเอง
ทีนี้คุณพ่อคุณพ่อเป็นแพทย์อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
ใช่ครับใช่
คุณปู่
คุณพ่อได้เตือนได้อะไรไหม
ค่ะ
ก็เตือนครับคุณ
คุณพ่อ
คุณพ่อพี่บุ๊กนะคะ
พ่อ คุณพ่อผมก็จะบอกว่าให้กบนอนอย่าเดินเยอะนะครับแล้วก็คุณหมอที่ฝากฝากท้องเองก็บอกว่า
ฮะพ่ออยู่ อืม ฮะ
คุณหมอนิธิวัฒน์
ให้ให้น้องกบเนี่ยสมมุติว่าเดินเราอยู่ชั้นสองเนี่ยเดินลงมาชั้นล่างเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ให้อยู่แค่
รอบเดียวทำไมคะ
อยู่ให้ เดินขึ้นลงได้หนเดียวต่อวัน
นี่อะไร
กังวลไหมถึงวันวันคลอด
โอ้โหพี่มัน
อะไรคะอะไร
สุดๆคือเราความที่เป็นพ่อเราเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ถูกไหม
อะไร อัน
ฮะ
ฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของของน้องกบเขาเป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่า
อืม
สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้กำลังใจเขาแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยระวังนะคุณอย่าอย่าเดินเยอะแล้วก็เอ่อเรียกเอ่อพี่เลี้ยงน้องหรือว่าเรียกใครที่ช่วยดูแลเขาเนี่ย ทานข้าวก็ไม่ต้องไปทานที่โต๊ะมาทานตรงนี้เลยอะไร
แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยครับ
แล้วใจน้องกบเป็นไงคะตอนที่ทราบว่าแบบเราเราต้องเจอเรื่องค่อนข้างใหญ่เหมือนกันตอนคลอด
จริงๆกบก็ไม่ใช่คนที่กลัวที่กลัวอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพอ
อืม ถึงเวลาวินาที
พอถึงเวลาร้องไห้เหมือนกันนะคะเพราะ
อืม
น่ากลัวสิ
ว่ามัน ในชีวิตไม่เคยเข้าห้องผ่าตัดใหญ่เขาถือว่าเป็นผ่าตัดใหญ่ซึ่งแบบพอเข็นรถเข้าห้องแล้วแบบเวลาไปก็คือไม่ได้เดินไปพี่อ้อมไม่ได้นั่งไปด้วยคือนอนอะ
อืม ต้องนอนไป
ค่ะ
เอารถรถนอนนอนไปพอเริ่มเข้าห้องผ่าตัดเริ่มแบบ
อืม
เริ่มกลัวรู้สึกแบบ
กลัวใช่ไหม
ใจเสียเขาเรียกว่าใจเสียมากกว่าครับ
คือใจเสียจริงๆแล้วก็มันก็น่ากลัวค่ะบรรยากาศด้วย
บรรยากาศตรงนั้นอะไรต่างๆแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่กบเนี่ยน้องกบพูดกับพี่บรุ๊คบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอให้พี่บรุ๊คเลือกลูก
อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัว อ๋อ
ก่อนกบนะ
จริงไหมจริงไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับบอก
จริงไหมคะ
เรื่องตอนนั้นเป็นยังไงเรื่องตอนนั้นเป็นยังไง
แล้วเรา เราได้ยินแล้วเป็นยังไง
ก็ก็นั่งกันอยู่เงี้ยครับแล้วก็คือเราทราบแล้วว่าเรามีปัญหาน้องกบมีปัญหาเรื่องรกนะครับแล้วเขาก็บอกเหมือนกับว่าพี่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพี่ต้องเลือกเนี่ยเอาลูกนะ
ค่ะ แล้วพี่ล่ะพี่ฟังอย่างนี้
อืม
ก็
แล้วพี่รู้สึกไงคะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็ มันทำใจลำบากนะครับสำหรับ
ค่ะ
ครับ
คนที่เป็นพ่อแล้วเราเราช่วยอะไรเขาไม่ได้อะเรามีความรู้สึกเฮ้ยเราเป็นผู้ชายเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ว่า
อืม
เราดูแลอะไรเขาไม่ได้เลยเพราะมันเป็นธรรมชาติของเขาก็
อืม
เห็นบอกว่าถ้านึกถึงวินาทีนั้นจริงๆเป็นสิ่งที่
จะ
ทำใจไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้แล้วครับผมว่าผู้ชายทุกคนจะให้แข็งแรงแค่ไหนก็ตามเนี่ย
อือฮึ
ทำไม่ได้เนาะ
ครอบครัวเป็นอย่างนี้ทำใจไม่ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วนะคะก็
แต่กบกบทำไมถึงบอกพี่บุ๊ก
แล้วกบทำไมเออกบทำไมถึงตัดสินใจพูดแบบนั้น
ด้วยคือ คือจริงๆแล้วกบก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะแบบรุนแรงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจะเกิดอะไรขึ้น
สิ่งอะไรจะเกิดขึ้น
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกพอน้องกบพูดอย่างนี้เดินหนีเลยคุณบุ๊ก
เดินหนีครับก็ก็จำได้ว่านั่งอยู่ข้างล่างครับแล้วก็พอน้องกบพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดแต่เราไม่กล้าพูดเพราะว่าเราก็ไม่อยากทำให้เขา
ครับ
อืม
ใจเสียพอพูดบอกพี่
อืม
อืม
มีอะไรเลือกลูกนะเพราะหนูอายุเยอะแล้วลูกยังเด็กเราก็แบบ
อืม
นิ่งแล้วก็ผมก็เดิน มาขับไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งอยู่ห้องน้ำแบบยืนอยู่หน้ากระจกแล้วคิดเฮ้ย
อืม
มันมันเป็นอะไรที่ ที่ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยเราเราจะทำยังไงผมก็คิดในใจว่าทุกอย่างจะดีเพราะว่า
อืม อืม
เทคโนโลยีทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับแต่เพียง
อืม
อืม
แต่ว่าก็แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าคนเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วมีความรู้สึกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วเราไม่สามารถที่จะปกป้องดูแลเขาได้โดยเหตุสุดวิสัยเนี่ยมันก็
ค่ะ อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่มัน
มันทรมานนะทรมาน
ทำอะไรไม่ได้มันทรมานใจ
นะ
ใจอืม
นะแต่จริงๆแล้วต้องบอกนี้ว่ายังเป็นโชคดีของคุณบรุ๊คนะฮะที่ไม่จำเป็นจะต้องถึงเวลาที่ต้องเลือกระหว่างระหว่าง
ใช่ใช่ ค่ะ
แม่กับลูก
แม่กับลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แม่กับลูกปลอดภัยทั้งคู่เอ้ย
อ่ะ มาย้อนมาถึงตอนนี้บ้างวันที่เหตุผ่านมาผ่านมาได้แล้วว่างั้นแหละฟ้าใสแล้วตอนนี้เห็นลูกน่ารักอย่างนี้เห็นหน้าลูกครั้งแรกรู้สึกไงครับพี่กบครับ
ผ่านมาละ ค่ะ อ่ะกบน้องกบค่ะ
กบเหรอคะ
ครับวันนั้นผ่าบล็อกหลังไม่รู้สึกอะไรไหม
ครั้ง ไม่รู้สึกเลยเลยค่ะ
น่า
เพราะว่าบล็อกตั้งแต่หน้าอกลงไปข้างล่าง
แง่สิถ้ารู้สึกก็เจ็บตายเลย
ก็เจ็บ
โอ้เจ็บมากไม่ไห ไหวหรอก
ให้สะกิดหมอนะคุณหมอคะ
ยังไม่ช้า
ยังไม่ชานะ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะคุณหมอแกะกรีดเกิดอะไรก็คุณหมอก็มีคุณหมอบรรยายตลอดเพราะไม่รู้สึกอะไรเลย
ทุกค่ะ
มึนไหมมึนไหม
คือกบอะค่อนข้างกลัวคืออย่างที่บอกว่าเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยเริ่มร้องไห้คุณหมอก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นคุณหมอจะให้แบบเหมือนง่วงๆอะค่ะเหมือนเหมือนง่วงๆนิดนึง
ฮะ อ่าอ่าอ่า อ๋อ
สลึมสลือ
สลมสลือ
จะสลึมสลือ
ด้วย
นิดนึงแต่ว่ายังมีสติอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเมียพี่ก็เป็นเมียพี่ก็อย่าง
ใช่ไหมคะ
เป็นไงคะ
เงี้ยมันเขากลัวเพราะกลัว
เพราะ
มือสั่นเลย
แล้วกลัวเดี๋ยวจะ
หมอก็จะให้แบบว่าเหมือนระงับสติอารมณ์นิดหน่อยหมอหมอไม่รู้ว่าหมอให้อะไรแต่ว่าเมียเขาจะเบลอๆหน่อยหน่อย
เมื่อ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
กลัวใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วกบก็ไม่รู้สึกอะไรคุณหมอก็จะพากตลอดอ้าวกรีดแล้วนะคะชั้นแรกผ่านไปแล้วนะคะโอ้เหรอคะเหรอคะเพราะไม่รู้สึกเลยเลยชั้นที่สอง
อืม อ๋อนี่หมอให้ยาใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหมอ
เมียพี่หมอต่อย
บ้าหมาก็ไม่ใช่ก็ ต้องให้ยาเหมือนกัน
ยาสลบนะครับพี่
ให้ยา
หมอบอกยาหมดหมอบอกยาหมดเอาไม้ไม้ตีปัก สามสี่ทีหน้าเละหมดเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้แล้วเอาอีกแล้ว
พี่บุ๊กอยู่
อ๋อพี่บุ๊กอยู่ในห้องอยู่ใน
จับมือไหม จับ
ไม่
ห้องด้วย
มือป่ะ
อยู่ไม่อยู่
คือผม ผมผมอยู่ในห้องคลอดเนี่ยตอนที่เขาบล็อกหลัง
ครับ อืม
นะครับแล้วอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราเราทราบ condition แล้วคุณหมอเต็มห้องเลยที่ปกติ
อ่า
อ๋ออันนี้เขาต้อง
เราก็ เรา
คนละแบบเนาะ
ถูกต้องครับคุณหมอเขาบอกว่าหมอคุณหมอเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็มีอาจารย์หมอมาด้วยเผื่อต้องตัดสินใจ
ครับ ครับ
พอพูดแบบนี้เราก็รู้
โอ้ยขนลุกอ่ะ
โอ้
แล้วว่า
กลัว
ว่าว่าเออเขาก็ต้องเตรียมการสำหรับในในเรื่องที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่างั้นงั้นให้ผมออกไปข้างนอกไหมครับแล้วก็
โอ้ เราก็เลย
อืมกังวล
ใช่เราอยากอยู่
แต่ว่านี่แล้วแล้วไงพอออกมา
ออกมา ออกมาปุ๊บ
อ่ะออกมาปุ๊บ
ลูกก็ยังไม่ร้องใช่ไหมพอร้องเสร็จอุ้ยดีใจร้องไห้น้ำตา
เอามัน
เฮ้ยไม่ไม่
ไหล
ไม่
ไม่ตอนไม่ร้องเราเรา
เออไม่ตกใจเหรอคะ
ตกใจไหม
ก็ตกก็คือรู้สึกนิดนึงว่าถามคุณหมอว่าทำไมยังไม่ร้องคะเพราะว่าปกติ
แต่เบอร์อยู่ อืม
นานไหมคะนานไหมคะ
ออกเขาคุณเขาบอกออกมาแล้วเพราะเราไม่รู้สึกอะไรจริงๆออกมาแล้วนะคะ เอ๊ะทำไมยังไม่ร้อง
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน
พอเห็นหน้าลูกแล้วแบบ
โอ้ย
ทำไมมันกลมและแป้นอย่างนี้วะ
นี่
ค่ะ
หน้าแป้นไม่ใช่ลูกแล้วแม่มากกว่า อืม
คือเที่ยงคืนวางลงหลับแล้วค่อยๆวางอุ้ยหลับเราก็ได้ลงไปนอน
อืม อืม
ใช่ใช่
บนเตียงเอาลูกนอนในเตียงเขาเราก็
ค่ะ
อืม
หลับ
อืม
หลับสักพักได้ยินเสียงแอร์ตื่นมาตื่นมาหุย หายไปดูอีกอะเที่ยงคืนสิบห้าตื่นแล้ว
อ๋อ
ไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่